เออ เราจะตามล่าง โอเค ถ้าเราขยับอีกบล็อกหนึ่งจะเริ่ม
โอเค
มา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 มินดี้ทำให้เราติดอยู่ในนี้ มินดี้อยู่ไหน เราไม่อยากตกลงไปในนั้นอย่างแน่นอน
หืมหลา
บ้านนี้มันมีคนอยู่เปล่า ต้องลองดู มินดี้หาย
แผนนี้ work แผนที่ฉันขุดเธอลงใต้ดินนี่ work
มีเตียง ฐานนี้มัน
ลองดูอ่ะ
บอมมินดี้เธออยู่ไหนเนี่ย
ไม่บอกแต่บอกว่าอยู่ในเหมืองสักแห่ง ไม่ได้ไกลนี่
บรเธอว่าไปไหนแล้วเนี่ย ตรงนั้นปะ
ไกลนะไกลนะ นี่ไม่นับว่าเป็นเหมือง อันนี้ถ้ำ โหจะไม่จะไม่กระโดดเข้าไปหรอก
บรมินดี้เธออยู่ไหน
โนบอก
เธออยู่ไหน
ก็บอกว่าอยู่ในเหมือง
ออมดี้มาห้านาทีแล้ว เธอจะต้องโชว์ coordinates นะ บรเธออยู่ไกลจากเราแล้วเธอหนีแล้วก็รีบคราฟดาบมาก็ได้นะรู้เปล่า
ไม่
ต้อง analyze ก่อน
ไม่ฉันอยู่ใกล้เธอแล้วรู้ไหม ฉันอยู่ใกล้เธอถ้าเกิดฉันขยับนิดเดียวเธอเห็น
ก็คือตอนแรกเรา อันนี้บ้านมันอยู่ตรงนี้ แล้วเกิดตรงไหนแล้ว
เธอเธอเกิดไหนเราคงหันไปที่บ้าน
เราเกิดตรงนี้
อืม
เท่ากับเธอวิ่งไปตรงนั้นเปล่า
แล้วฉันก็ เอ๊ะ
<laughs> bro เธอเฉียงไปทางนี้เราไปละ
ฉันไม่ได้เกิดนะ ย่าอยู่ อะไรอ่ะ บ้า มันมืดมากเลยนะของฉันมันมืดมาก
อ๋ออันนี้ Nedkun tax ก็คือเธอตายมาหลายรอบแล้วเธอต้องโชว์ coordinate เธออยู่ที่พันห้าร้อยสี่สิบแปดโอเค
ไม่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
พัน ห้าร้อยสี่สิบแปด
อืมเนี่ย เฮ้ยหลง ด้วย
<laughs> เอ้ย
โอ้ เดี๋ยว
โบเธออยู่ไหนเธอจะ progress ยังไงเนี่ย ลืมนะเป้าหมายเธอคือชนะ Ender Dragon
ฮะ ขนาดนั้นเลยเหรอ
ออเน็ตคงแท็กอีกรอบหนึ่ง ก็คือตอนนี้เธออยู่ที่ห้าร้อยสี่ เมื่อเราลงไป เราต้องมี pickaxe เธอลงไปได้ยังไงก่อน มันต้องมีทาง
ไม่นะคง มันมีรูให้ฉัน
เฮ้ย
คนละอันแล้ว
มันมีรูให้เธอ
นั่นมันอันเดิมที่เธอมาดิ รอด
เฮ้ย อืม
บอยให้ หนูทองนู่น เรา
bro
ไม่แต่ว่าไม่ได้อยู่ตรงนั้นเปิงๆนะไม่รู้เหมือนกันฉันเดินมามั่วๆ
น้ำที่เธอรู้เปล่าอาหารเธอใกล้หมด
เธออะอะไรหมด
เฮ้ยเจอแล้ว
ไก่เหรอ
Chicken Jockey
หาฉันไม่เจอ คนละถ้ำแล้ว ไม่ได้อยู่ใต้น้ำฉันตายไปตั้งนานแล้ว
เธอรู้ป่ะเราที่พีเอมาหาเธอได้ถ้าเกิดเราตาย
ไม่อะ ไม่อะ
ตามเลย โอเคมาเลยกติกาลองทีพีเอมาหาเธอ
ไม่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งฉันไป
มา อาจารย์ เร็ว
แต่หมายถึงเราคงก็ไม่ต้องใช้ช้อนก็ได้
เร็ว มาอันนี้ตาสุดท้ายแล้วมาเร็ว
หนึ่ง
ถ้าเธอไม่รับ ที พี เอ ในห้าวิเธอจะตาย
ในห้า
ห้า
สี
สี่ สาม
สา ม
สอง
สอง แต่ว่า เธอตีใครตีนะอะไรนะ โอ้โหแคบด้วย
เดี๋ยวก่อนมีอะไรจะพูดก่อนจะตาย
มองไม่เห็น
<laughs> กาก
เนี่ยคุณโกงอ่ะแล้วคงทีพี ทีพีเอมาหากันไม่ได้นะ แผนเรา work อยู่เลยอ่ะ
World
เป็นเมือง
เอาไม่ค่ะตัวเองตาย
legit
เมืองใบกะเพราหรืออะไรไม่รู้อ่ะ
นี่มันคือที่ไหนเธอบอกหน่อยเธอเจอที่นี่ได้ไง
อยู่ข้างล่างถนนขึ้นมาข้างบน
ไม่รู้เดินแล้วเห็นรู
อ่าประมาณนั้น
จิ๋วๆทำทำ
ใบ
เท่านี้
ตรงกลาง
แล้วฉันก็เข้าไปแล้วมันก็ใหญ่ขึ้นเป็นถ้ำแบบเนี้ย
โอเคมา
รูปมันต้องยาวอย่างนี้เนี่ย
เธอเจอฉันได้ไงอ่ะไหนอะถ้ำไหน
สูงแค่
เอาทำไมเธอ
ก็เราดิ
อยู่ข้างบนสุดอะระวังเลย
ก็เรา ทีพี เอ มาหาเธอ
ยังไม่รู้ว่ามันไหม้หรือยังแดดออกมาให้ยัง
โอเคเนี่ยเมื่อเราตีเธอจะเริ่มนะ
แดดออก ไม่ก็ตก
ไม่อย่าฉันตีเธอ
ไม่เราเป็นคนวิ่งหนีโยอยู่เฉยๆนักล่า
ไม่นะ
หยุด เดี๋ยวเราพูดเอง โอ้ย โกง
ไม่ ถ้าเกิดเธอ นี่ก็ออก
โบรเธอขยับได้ยังไงอ่ะ
อ๋อได้ได้
ดอกบล็อกมาให้หมดเลย
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
โบรลิจิตนักล่าเขาขยับได้เมื่อไหร่อ่ะ เรามาให้เรา
อุ้ยทำไมบล็อกใหญ่จังอ่ะ ไม่
เราขยับจากสถานีตรงนี้จะเริ่ม
โอเค โอเค ออกละ เดี๋ยวคงไปไหนฉันไม่รู้แต่ว่า
เดี๋ยวต้องให้เด็กกิน จะได้สู้ภูมิคุ้มกันดี
เก็บล็อกนี้ด้วย แต่นะคงโจมตีเราได้รัวๆอุ้ยน้องไม่แรงบิด
เป็นอ่ะ
ไปทางนี้แน่นอนฉันเห็นชื่อนะคงไปอ่ะ
ตั้งใจกินด้วยนะ
เออไม่รู้ โอ๊ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ หรือว่าเดี๋ยวคงอยู่ในนี้เหรอ ได้เลย
โอ้โอ
ไหนนะไหนนะไหนนะ เฮ้ยอยู่ในบ้าน โอ๊ย แล้วคงมันอยู่ไหนอ่ะ
ใบให้อยู่ตรงสะพานที่เธอเจอ
อ้าวเธอไปแล้วเหรอ
อืม
น่ากลัว
อะไรนะ ไปได้แต่ว่ามันจะทันหรือเปล่าไม่รู้ มันไม่ได้เริ่มต้นตั้งแต่ เที่ยงบ่ายโมงอันนี้มันเริ่มต้น
อยู่ในทะเล
บ่ายสามนะ นี่สี่โมงเย็นแล้ว เธอบอกว่าถ้าไปช้าอย่าไปเลยไปเที่ยง
เราคงอยู่ไหนอ่ะ
ก็อยู่ตรงสะพานอะตรงละแวกน้ำอะ
ไม่ว่ามีสาย
เนาะ
อืม อย่าลืมนะกติกาบอกว่าถ้าเกิดเธอตาย เธอนั้นสามารถวาร์ปมาหาเราได้ แล้วเท่ากับเธอต้องหาทางตาย
อีน้ำไง น่ากลัวจัง
ในชีวิตเธอเป็นนักล่าที่ <laughs> หาเราไม่เจอสักครั้งเลย ห้านาทีแล้วเธอ ที พี เอ มาหาเราได้
ฉันตายอยู่ในน้ำนี่น่ะนะคุณ
เริ่มดิ
มันต้องแบบหักดิบวันหนึ่งอะนอนเธอ
ว่าเธอทีพี เอมาหาเราเธอขยับไม่ได้นะ
ตั้งแนวปลุกตื่นเช้าหักดิบหนึ่งวันอะหายเลย วงจรอุบาท
หยุดฉันขยับได้เหมือนเธอขยับได้
ทีพีเอมาหาเรา
หยุดฉันทำเอง
ไม่มันไม่เว้นวรรคแบบนั้น
อืม อ๋อไม่ต้องเป็นวะ
ที พี เอ
รู้แล้ว
หืม พี่เร่งอะไร
เมื่อเราตีเธอมันจะเริ่มนะ แต่ตอนนี้
ถ้าเร่งจะทำ ตอนเนี้ยทันไหมเหรอไม่ครับ
โอเคแต่แย่เธอโจมตีเราไม่ได้นะจนกว่าเราจะตีเธอ
หยุดนี่ ไม่แต่ตอนนั้น
เดี๋ยวนะอย่าเพิ่ง
ก็
โอ้เริ่ม
มันก็พอจะไม่ทันได้ต้อง เราต้องไปเปิดวัดก่อนเราต้องดูแลเด็กให้หมดแล้วก็ค่อย
Yes มาดิ มาเร็วอย่าเรชชิ่งมันไม่หนุก
ทาเชื้อลงเชื้อราอะไรให้เรียบร้อยนะ
ไม่หนุกอะไร
ทา
เดี๋ยวสะพานนี้เธอจะผ่านไปไม่ได้
ไม่ได้
แต่ละนิ้วอ่ะ
เราอยู่ตรงนี้
ทาได้แค่หนึ่งจุด
หยุด
ห้ามทาเกิน
เราเธอช่วยดูหน่อยนะ
หนึ่งนิ้วทาแล้วแล้วลงทั้งขาไม่ได้นะต้องทีละนิ้ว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 พอครบห้านิ้วเสร็จ
โอ้ ยเดี๋ยวคงยัง
ล้างมือแล้วจากนั้นมาเริ่มต้นใหม่ โอเคนะ
วอลมาร์ท
ไม่
ทั้งขา
เอาใหม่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 
วอลมาร์ท
ใช้เวลาประมาณชั่วโมง
ไม่อย่าเพิ่งไปไหน ถ้าไปไหนไม่ได้ถ้าเกิดฉัน
อะไร
ไม่มาอยู่เนี่ยคุง
ต้องมาว่ายน้ำดิ อย่ายอมแพ้สิ เฮ้ย หมู่บ้าน
อะไรหมู่บ้านหมู่บ้านอะไร
โอ้ยโยนมันดิ
ไม่ได้
ไม่ทันหรอก
หยุด หยุดดิ
ยังไม่ได้เด้งมาแล้วทำบ้านเลยอะไรกันไม่รู้
อะอย่างนี้ฉัน
มันแบบเหนื่อยกันหมดแล้ว เธอทำไปเลยเราไป ทำให้อาจารย์
หยุดนะคุ
เฮ้ย
ง ไม่ต้อง
เติม
ไม่ต้อง <laughs>
เติม มะนาว ห้าช้อน ปกติมันต้อง สามร้อยมันก็เติมประมาณสามร้อยเกินเกิน
เอาโก
น้ำอ่ะสามร้อยเกือบ
ง เย้
สามร้อยยี่สิบเลย
ไม่
เปรี้ยว
อาหารเธอเพิ่งลดดอกโกง
ไม่เอา
ปกติ
โกง
ไม่โกงเงียบ
สามร้อยยี่สิบ
ฉันไม่ได้โกง เธอบอกว่าตายได้
ฉันว่า
กี่ช้อนนะ
มะนาวอ่ะผมห้าช้อน
อย่าเพิ่งได้ไหมอ่ะ
ห้าช้อนปกติมันหกหกสิบคูณห้าเป็นสามร้อย
ผ่านมาห้านาทีแล้วโชว์เร็ว
ก็จะ ใส่ไปสามร้อยยี่สิบ
ทำไมเราต้องกติกา
เราตาย
แต่ว่าแต่ว่าเห็นฟอยล์
เธอชนะ
นิดนิด